ฮัลโหล สวัสดี say hi จาก Korea นะคะ paint เองสวยไหมอ๋อไม่เกี่ยว <laughs> วันนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่จะขึ้นนี้แล้วนะแบบ เขาตื่นเต้นมากอะแบบ อีกประมาณ ไม่ถึง10วันนะคะ ก็จะถึงเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว คนถามว่าขึ้นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรนะคะ เป็นคอนเสิร์ต K Festival นะคะ ที่เป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีอะแต่ว่า คือนัทไม่รู้ โชคดีแบบมีโอกาสมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะสำหรับ ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นการเปิดตัวซิงเกิลแรกในชีวิตของนัทเลยก็คือจะร้องไลฟ์คอนเสิร์ตที่นี่ครั้งแรกเลยนะคะ คือเพิ่งรู้ว่าตัวเองจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตเวทีเดียวกันกับ วงแบบ 4 Minute h e n R วง Beast อะไรแบบเนี้ยคือแบบ เฮ้ยมันนี่แบบ ฝันหรือเปล่าหรืออะไร แบบเป็นอะไรที่กดดันมากแล้วเวลาซ้อมตอนนี้บอกเลยว่าน้อยมากนะคะ นี่ก็วันที่20แล้วนะ คอนเสิร์ตวันที่3ตุลานะนั้นอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนไทยคนเดียวเลยนะคะ ที่ได้แบบ หมายถึงว่าคนเดียวในงานนี้นะ ไม่ใช่ว่าเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเป็นคนเดียวในคอนเสิร์ตนี้ที่ได้มาเป็นตัวแทนคนไทยนะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดนะคะ แบบเพราะถ้าไม่ดีอ่ะคือเขาแบบ อ๋อนี่เหรอไทยแลนด์คือแบบนี้เลยอ่ะคือมันเป็นอะไรที่เราต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ สัญญาว่า สู้ๆนะ โอเค แล้วก็ จะมาขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ไปดูละครเรื่องใครฆ่าละครเวที2วันที่นัดบินกลับไทยไปเล่นมา2วันแล้วก็บินกลับมานะคะ มาเยอะมากแบบคนเพื่อนๆถามว่านึกว่ามีคอนเสิร์ต XO <laughs> เฮ้ยแกขอบคุณนะ เดี๋ยวให้ค่าจ้างหลังไมค์ไม่ใช่ละขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆแบบ มาเยอะมากเกินคาดนะไม่คิดว่าบางคนแบบมาจากต่างจังหวัดนั่งรถจากขึ้นอนุสาวรีย์ขึ้นอนุสาวรีย์นั่งรถมาจากต่างจังหวัดต่อรถเยอะๆมาเพื่อนัดอย่างเงี้ยแบบ คือมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีมันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆอะค่ะ นะก็ขอบคุณนะจะบอกว่า ทุกกำลังใจมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้นัดไม่เหนื่อยไม่ท้อทุกวันนี้เนาะก็ โอเคไม่มีอะไรแล้ว อ๋อเดี๋ยวก่อนไปนะคะขอพูดเรื่องนี้นิดนึง มีคนถามมาว่าครีมบำรุงหน้าที่นัททาทุกวันนี้ประจำนี้ใช่ไหมคะ บางคนที่ติดตามมาตลอดจะรู้ว่านัทใช้ 2T white พอดีเหลือบไปเห็นพอดี 2T white อันนี้นะ จะมาบอกว่าตอนนี้ ก่อนจะลืมนะคะ ตอนนี้ 2T white มีขายในวัตสันแล้วนะ คือคนถามนัทว่าอยากซื้อมันพี่นัทอยากใช้ตามพี่นัทเนี่ยค่ะ ตัวแทนเยอะจังเลยหรือว่ามีบริษัทอะไรแบบอะไรตอนนี้อะไรยังไงซื้อได้ที่ไหน วัตสันมีแล้วนะคะ
วัตสันมีแล้วนะคะ
มีใน Eve and Boy แล้วก็มีใน Catalog 7 แล้วด้วยนะจ๊ะสำหรับ
มีใน EVEANDBOY แล้วก็มีในแคตตาล็อกเซเว่นแล้วด้วยนะจ๊ะ
2T white นะคะ ซึ่งนัทใช้มาแบบต่อเนื่องระยะเวลานานมากแล้วนะแบบเนี่ยทุกวันนี้เวลานัทแต่งหน้าแบบนี่จริงๆนัทไปข้างนอกไปงานมานะคะ ไปเจอกับสไตลิสต์การแต่งตัวแต่ว่านัทแต่งหน้านัทไม่ลงรองพื้นแล้วอะคือแบบ work มากๆ จุดด่างดำทุกอย่างหายไปนะคะสำหรับคนที่เพิ่งติดตามเนาะบอกให้ฟังแล้วกันว่า สิ่งนี้ 2T white เป็นสกินแคร์ที่นัทใช้ประจำทุกวันเช้าเย็นนะคะ ก็รีบมาบอกก่อนที่จะลืมมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วจะบอกแค่ว่านี่นะ 2T white ตอนนี้มีขายในวสันต์มีขายในแคตตาล็อกเซเว่นแล้วก็มีใน Eve and Boy เรียบร้อยแล้ว คือเชื่อในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ความปลอดภัยและแบบผลลัพธ์ที่ได้มากๆเลยนะคะ นี่คือแบบ หน้านะแบบขาวอมชมพูขึ้นเยอะมาก แล้วก็แบบดูสุขภาพดีถึงแม้ว่านะจะซ้อมร้องซ้อมเต้นหนักหน่วงตลอดเวลานะ ก็นี่นะคะเป็นเคล็ดลับ เคล็ดไม่ลับแหละบอกมาตลอดเนาะ แต่แค่จะมาบอกว่าตอนนี้มีในวัตสันแล้วนะจ๊ะสำหรับ 2T white นะคะ ราคาเท่ากันเลยไม่มีแบบอัพอะไรขึ้นมานะคะ ก็ทั่วไปราคาเท่าตามราคาบริษัทของแท้เลยนะคะ จะเป็นราคาตามข้างกล่องกล่องเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค ซารังฮีเขาไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปเย็นไปเตรียมตัวท่องเนื้อเพราะพรุ่งนี้เข้าห้องอัดแล้ว เป็นกำลังใจสำหรับคอนเสิร์ต K Festival Dream Incheon Concert ด้วยนะคะ ถ้ามีถ่ายทอดสดอะไรยังไงเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ่ายทอดไป 144 ประเทศในเอเชียอะไรอย่างนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีไลฟ์คอนเสิร์ตในกรุงโซลมีอะไรอย่างนี้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมี MV ด้วยนะ ติดตามนะทุกคน คิดถึงมาก มากๆมากๆ ไปแล้วนะจ๊ะ 사랑해요 บาย.